หยิบลูกยังหยิบไม่หมดเลย อ่ะ เอาให้หมดหมดนะลูก สปาเกตตี้เส้นแข็งแข็ง แข็งแข็งใส่ในขวด อ่ะ ใส่นะคะ ใส่เร็ว ใส่เร็ว เดี๋ยวเรา ใส่ในขวด ใส่ให้หมด ลูกใส่ให้หมดแล้วเดี๋ยวค่อยปิดฝา อืม ใส่ค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหล่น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  หล่นหล่น อ่ะ ค่ะ เก่งค่ะลูก อ่ะ อ่ะ อีกอันนึง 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 อีกสองอัน นี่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  อ่ะ สามอัน สามอัน หมดแล้ว หมดแล้ว สี่อัน สี่อัน อ่ะ อ่ะ หมดแล้วแพร อ่ะ หมดแล้ว เอาใส่ให้หมดนะคะ จ้า อุ๊ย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  ขวดมันยาวไปเนาะ อ่ะ เร็วเร็วเร็ว จะหมดแล้ว หมดยัง หมดยัง อ่ะ นี่อะลูก มันหล่น มันหล่น อ่า อันสุดท้าย อ่ะ ปิดฝาขวด ปิดฝาขวด อ่ะ ปิดฝาขวดเร็ว
ค่ะ
จ้า หมดแล้วจ้าลูก ปิดฝาขวด เดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่น จับดีๆ หมุนหมุน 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 อ่า หมุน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  อ้าย ร่วงหมดเลย